สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีสู้บอสตัวสุดท้ายในแบบของนักเวทนะครับคำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหา ใช้ดูเฉพาะตอนที่สู้บอสไม่ไหวจริงๆเท่านั้นนะ ตัวทำ damage หลักใน build นี้จะเป็นคาถาหนามกีดกัน คาถาของเหล่าผู้ละทิ้งมนตราโดยสิ้นหวังจากศรัทธาแรงกล้าเสกหนามกีดกันซึ่งเกิดจากพฤกษาเงาให้ผุดขึ้นจากพื้นดินสามารถใช้ต่อเนื่องได้ ซึ่งเมื่อเราใช้จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ จะยิงหนามออกไปสามเส้น และหนามพวกนี้จะสะสมสถานะเลือดออกทำให้เลือดแตกได้ด้วย และสามารถกดค้างเพื่อให้โจมตีแรงขึ้นได้ด้วย อุปกรณ์ที่เราใช้คือคาถาแห่งมารดา ตีบวก ยี่สิบห้า ไปเลยครับ คุ้มแน่นอน คาถาอันนี้จะ scaling กับค่าความฉลาดและพิศวงที่ระดับ A ถ้าหากเราอัพค่าความฉลาดแล้วก็พิศวงอย่างละ แปดสิบ ทั้งคู่ คาถานี้จะแรงมากๆ ส่วนโล่นี้มีเอาไว้ก็จะดีครับ เพราะว่าถ้าโจมตีของบอสเนี่ยหลบยากมากๆ และบางจังหวะเนี่ยคือแทบจะบังคับโดนเลย การโจมตีของบอสในเฟสแรกจะเป็นกายภาพ และก็เป็นเวทแรงโน้มถ่วง ก็ต้องหาโล่ที่ป้องกันทั้งกายภาพและพลังเวทให้ได้เยอะที่สุด ก็จะเป็นโล่ตัวนี้ครับ ในส่วนของเครื่องแต่งกายที่หมวกเราจะใช้หมวกปลายแหลมออเบริก เพราะว่าหมวกใบนี้จะเสริมพลังของคาถาสายหนาม ส่วนที่เสื้อเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ เน้นพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็พลังป้องกันเวท จริงๆในเฟสสองเนี่ยบอสโจมตีเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ แต่ว่าจะหาเกราะที่ป้องกันทั้งกายภาพเวทแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนี่หายากมากครับ ก็เลยเอาเป็นเสื้อตัวนี้ เสื้อเกราะผู้พิทักษ์พฤกษา ที่มือก็เอาเป็นเกราะมืออเบริก เพราะว่ามีเสริมพลังคาถาสายน้ำเช่นกัน ส่วนกางเกงเลือกอันที่ป้องกันกายภาพเวทแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ หลักๆก็กายภาพกับเวท เพราะบอกเลยว่าเฟสสองนี้ต่อให้กันศักดิ์สิทธิ์ได้ก็กันไม่ทันครับ เต็มจอมากๆ ในส่วนของเครื่องรางจะใช้ความรื่นเริงของราชาโลหิต เพิ่มพลังโจมตีเมื่อตัวละครรอบข้างติดสถานะเลือดออก เพราะว่าตัวคาถาน้ำกีดกันนี้นอกจากทำ damage แล้ว ยังทำให้สะสมสถานะเลือดออกได้ด้วย ชิ้นที่สองคือภาพเหมือนราดากอน เพิ่มความเร็วในการใช้มนตราและคาถา จริงๆมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งคือละอองดาวที่รัก ชื่อหวานหวาน อันนี้ช่วยเพิ่มความเร็วในการใช้คาถาและมนตราถึงจุดสูงสุด แต่เราก็จะได้รับความเสียหายมากขึ้นเช่นกัน ไม่คุ้มเสี่ยงครับ เพราะว่าบอสโจมตีแรงมากๆ สองสามฮิตนี้เราสู้คิดได้เลย ชิ้นที่สามคือภาพเหมือนก็อดฟรี เสริมพลังคาถา มนตรา ทักษะต่อสู้แบบชาร์จ คือกดค้าง อันที่สี่คือเครื่องรางจอมเวทแบบกลม เพิ่มความรุนแรงของคาถาอย่างมาก ในส่วนของน้ำอมฤต ชิ้นแรกใช้เสี้ยวหยาดประจุพลังเวท เพิ่มพลังโจมตีเวทชั่วคราว ส่วนอันที่สองนี่เป็นอะไรก็ได้ครับ จะใช้เป็นหยาดผลึกแก้วก้อนความฉลาด ช่วยเพิ่มความฉลาดชั่วคราวให้คาถาของเรายิ่งแรงขึ้นก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัวนี้เสี้ยวหยาดดูดกลืนสีชาติ เมื่อเราถูกโจมตีเราจะได้ฟื้น เอช พี เล็กน้อย เพราะว่าบอสตีรัวมากๆครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะได้จากการตีโกเลมไฟ แต่ว่าจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ เอาเป็น ตัวนี้ก็ได้ หยาดฟองสีไข่มุก ลดความเสียหายได้หนึ่งครั้ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู gameplay ตอนที่สู้กับบอสกันเลยครับ ถ้าเราทำ quest ของทิโอลิเย่และอันสบักมาตรงหน้าห้องบอส เราจะเห็น summon ของทิโอลิเย่แล้วก็อันสบัก แต่ว่าถ้าเรา summon หนึ่งคนบอสจะมีเลือดเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า summon ทั้งสองคนแล้วก็บอสจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ summon ใครเลย quest ของทิโอลิเย่และอันสบักก็ยังดำเนินต่อไปครับ quest ไม่ล่มไม่ต้องห่วง ในคลิปนี้ผมจะเลือก summon อันสบักเพราะว่าจะรู้เนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นด้วย เข้าไปลุยกันเลยครับ เปิดมาถ้าบอสไม่โจมตีให้รีบ summon ทันที เพราะว่าเราจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้วครับ จากนั้นบอสมักจะเปิดด้วยท่านี้ เขาจะพุ่งขึ้นไปกลางอากาศแล้วพุ่งเข้ามาชนเรา จากนั้นก็ระเบิดพื้นรอบตัว มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ให้รอจังหวะประมาณนี้แล้วกลิ้งหลบเลย ถ้าช้ากว่านี้หรือว่าเร็วกว่านี้เราจะหลบไม่พ้นครับ
General Radahn, a pleasure to see you.
อันนี้จะเป็นท่าฟัน combo ที่บอสใช้บ่อยที่สุด บอสจะเริ่มต้นด้วยมือขวา แล้วก็มือซ้าย ซึ่งถ้าเราหลบมือซ้ายไปใกล้ตัวเขาจะใช้มือขวาฟันเบา แต่ถ้าเราหลบมาไกล เขาจะใช้ดาบฟันคู่ที่ระยะฟันโกงมากๆครับ เห็นชัดๆว่าหลบได้ทำไมโดน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าหลบไม่แม่น พอหลบจังหวะที่สองได้ให้ตั้งโล่กันท่าจังหวะที่สาม จากนั้นก็กลิ้งหลบท่าจังหวะที่สี่ครับ เมื่อเพื่อนดึงความสนใจของบอส เราก็ใช้คาถาน้ำ
Those remains do not belong to me.
กีดกันโดยกด ค้างเพื่อชาร์จพลัง จะรุนแรง
Lord Mohg will have his dungeon.
มากขึ้น อันนี้เป็นท่าแรงโน้มถ่วงของบอส จะดึงทุกคนเข้าไปอยู่รอบตัวบอส แล้วเขาจะโจมตี ซึ่งการโจมตีของบอสในจังหวะถัดมาจะมีสองแบบ สังเกตที่ดาบของบอสนะครับ ถ้าดาบไม่มีแสง เขาจะใช้ดาบคู่ฟันลงมา แต่ถ้าดาบมีแสง หลังจากดูดทุกคนเข้ามา เขาจะเอาดาบฟันลงพื้นแล้วระเบิดพื้นรอบตัว มีทางเดียวคือเดินหลบดาบของบอส แล้วตั้งโล่กัน อีกท่าที่บอสใช้บ่อยคือเปล่งพลังสีม่วงที่ดาบ จากนั้นฟันพื้นเพื่อดูดก้อนหิน แล้วก็บินขึ้นไปบนฟ้าและยิงก้อนหินใส่เรา ถ้าบอสเล็งที่เพื่อนก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าบอสเล็งที่เราให้มองจังหวะที่ก้อนหินใกล้จะมาถึงตัวแล้วค่อยกดหลบ ถ้ากดเร็วกว่านั้นเราจะโดนก้อนหินก้อนอื่นที่ตามมาทีหลัง เราก็สู้ไปหลบไปแบบนี้เรื่อยๆครับ คาถาน้ำกีดกันยิงได้ค่อนข้างไกล เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้บอสเกินไปนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนแบบนี้ เห็นว่าบอสฟันเพื่อนอยู่แท้ๆหันกลับมาฟันเราซะงั้น ตอนนี้เข้าเฟสสองแล้วครับ เริ่มต้นให้ยิงน้ำกีดกันเข้าไป โดนท่าบอสนิดหนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าท่าเขาเร็วแต่ว่าเบา แต่ว่าถ้าบอสใช้ท่านี้เมื่อไหร่จะระเบิดพื้นเป็นวงกว้าง ให้ยกเลิกการล็อกเป้าแล้ววิ่งหนีให้ไกลที่สุด จริงๆเราสามารถกดกระโดดตอนระเบิดได้แต่ว่ากะจังหวะยากมากครับ จังหวะนี้ดื่มน้ำอมฤตแล้วชาร์จคาถายิงรัวๆเลยครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว อันนี้เป็นท่าที่ทำลายสายตาที่สุดแล้วครับ บอสจะเปล่งแสงแล้ววาร์ปมาโผล่หน้าเรา จากนั้นเขาจะฟันรัวๆ สามสี่ ครั้ง แล้วจบด้วยท่าฟันแรงหนึ่งครั้ง ต้องตั้งสติครับ ถ้าเห็นเขาหายตัวเมื่อไหร่ ตั้งโล่ทันที เราจะเจ็บแค่นิดเดียว แต่ถ้า panic roll แบบผมนี่โดนเต็มๆครับ อย่าลืมกดเติมเลือดอย่างน้อยควรจะมีสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด เพราะว่าตอนที่เราใช้คาถาน้ำกีดกัน เราจะเสีย เอช พี นิดนึงด้วย บอสจะยิงก้อนหินแล้วครับ โอเค เล็งที่เพื่อนไม่โดนผม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น มิมิกใช้น้ำกีดกันเลือดบอสจะหมดแล้ว หมดแล้ว ในที่สุด <laughs> จะบอกว่าเล่นทั้งคืนครับ เกือบสี่ชั่วโมงสู้กับบอสตัวนี้ ในที่สุดมิมิกและลุงอันสบักก็ช่วยให้เราชนะ last boss ได้ ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ น้ำจงเจริญ